สภาพอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนรู้สึกว่าอากาศชื้นมากกว่าปกติเนี่ยค่ะ มีใครรู้สึกว่าไม่ค่อยจะสบายเนื้อไม่ค่อยสบายตัว หรือมีอารมณ์ที่รู้สึกว่าเอ๊ะมันรู้สึกหงุดหงิดหรือว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยจะแฮปปี้บ้างไหมคะทุกคนแน่นอนค่ะ สภาพอากาศแบบเนี้ยทำให้หลายๆคนเกิดอาการดังกล่าวได้นะคะเภสัชเฌอเอมไปค้นหามาแล้วนะคะ เขาเรียกว่าเป็นกลุ่มอาการหนึ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงแบบเนี้ยไม่ว่าจะเป็นฝนตกเอยอากาศชื้นมากกว่าปกติ หรืออากาศหนาวก็เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะ แต่มันจะมีอาหารที่ช่วยผ่อนคลายอารมณ์ดังกล่าวนะคะ ทุกคนเภสัชเฌอเอมไปหามาให้แล้วนะคะ มีอยู่ 7 รายการค่ะทุกคน เอาไว้เดี๋ยวเภสัชเฌอเอมจะไลฟ์สดให้ฟังบนแอปสีฟ้านะคะ ตอนนี้ขอเอามา 3 ตัวอย่างก่อนนะคะ ทุกคนเริ่มจากอะไรนะคะ อันนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ ข้าวกล้องนะคะทุกคนเขาจะมีสารแห่งความสุขที่ชื่อว่าซีโรโทนินอยู่นะคะ ทุกคนแล้วเขาก็จะมีน้ำตาลค่อนข้างจะน้อย การปลดปล่อยน้ำตาลจากข้าวกล้องจะค่อยๆปลดปล่อยนะคะ ฉะนั้นอารมณ์ของเราก็เลยรู้สึกว่าแฮปปี้มากขึ้นกว่าเดิมเมื่อเจอสภาพอากาศที่ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกค่ะทุกคน ข้อที่ 2 กล้วยทริปโทแฟนทำให้เราผ่อนคลายได้นะคะ แล้วข้อที่ 3 นะคะ หากใครบอกว่าขออะไรที่ว่ามันกินง่ายๆ ไม่ต้องพกพาไม่มีการเน่าการเสียได้ไหม ได้เลยค่ะทุกคนนี่เลยค่ะ L-Theanine 1 ซอง วันละซอง หรือวันละ 2 ซอง แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะว่าจะนอนไม่หลับตอนกลางคืน เพราะว่าโกโก้เขามีคาเฟอีนอยู่น้อยมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเขามี L-Theanine อยู่ก็เลยทำให้เพื่อนๆพี่ๆผ่อนคลายจากสภาพอากาศที่ฝนมันกำลังจะตกแบบนี้ได้นะคะเภสัชเฌอเอมไปกินข้าวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะเตรียมไลฟ์ให้เพื่อนๆพี่ๆฟังค่ะ บ๊ายบายค่ะ